เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้เนี่ยนะครับผมทุกคนผมก็จะมาสอนฟาร์มเงินนะครับผมในโลกที่สามนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าเออวิธีฟาร์มเงินของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลยสำหรับนะครับเทคนิคการฟาร์มเงินผมนะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับทุกคนว่าวิธีการฟาร์มเนี่ยว่าฟาร์มยังไงเนาะจะให้แบบว่ามาฟาร์มในจุดที่ผมฟาร์มอยู่ตอนนี้เลยมันก็ไม่ได้นะครับเออวิธีการฟาร์มนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมฟาร์ม quest ล่าสุดของทุกคนนะครับสมมุติทุกคนเนี่ยเลเวลประมาณ พันสองร้อย นะทุกคนก็ต้องฟาร์มอ่าตรงจุดเลเวล พันสองร้อย นะครับคือตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เงินดีที่สุดเนาะถ้าทุกคนเนี่ยมาจุดสมมติอ่ะทุกคนเวล พันสองร้อย แล้วทุกคนเนี่ยมาจุดเวล พันห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ไม่สามารถรับ quest ของเวลพันห้าได้แล้วก็ทำให้เงินเนี่ยไม่ได้ด้วยถึงทุกคนจะข้ามมอนของเวลพันห้าได้ก็ก็เท่านั้นนะครับทุกคนมันไม่สามารถรับ quest ได้นะฮะเออก็ประมาณนี้เนาะอย่างที่สองนะครับทุกคนคือการตีบอสนะฮะอ่านี่คือแบบว่าสำคัญเลยนะครับการตีบอสนะฮะบอสตัวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะให้เงินเยอะกว่ามอนพวกนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปให้ดู quest นะครับว่าไอ้เจ้าบอสเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอดูบอสล่าสุดของผมแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูนะครับนี่บอสอ่ามามา ดูนะครับ Beautiful Pirate นะฮะ quest หนึ่งนะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเจ็ดสิบล้านนะครับกับเงิน ห้าหมื่น นะเห็นไหมอ่ะอันนี้คือบอสนะครับเงิน ห้าหมื่น อ่ะแล้วเรามาดูนะครับพวกมอนธรรมดานะ quest จะตกอยู่ที่ หมื่นห้าพัน โอ้โหทุกคนหลายเท่าเลยนะครับผมก็ประมาณ สองสาม เท่า สี่ เท่าเลยนะฮะสำหรับอ่าสำหรับบอสนะครับทุกคนก็คือว่าค่อนข้างที่จะได้เยอะกว่าพวกมอนธรรมดานะครับอ่าอย่าลืมนะว่าต้องฟาร์มจุดของตัวเองที่แบบว่าเป็นล่าสุดนะเวลพันสองก็ต้องฟาร์มตรงจุดพันสองนะครับเออแล้วพอเวลขยับก็ค่อยไปฟาร์มที่ล่าสุดนะครับคือเงินจะไวนะแล้วก็อย่าลืมไล่ตีบอสนะครับแล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้เงินขึ้นไวๆนะทุกคนก็ต้องมีนะผมคูณสองเงินนะครับเออถ้าไม่มีก็เงินนี่ก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าทุกคนมีเนี่ยก็จะไวหน่อย เดี๋ยวผมเนี่ยลองรับ quest เลยละกันนะครับโอเคหนึ่ง quest จัดมา quest นี้นะผมก็ต้องมาตีเอ่อเจ้าตัวตรงไหนวะตรงนี้เปล่าอ่าก็ต้องตีตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยลองตีนะว่าได้ตัวละเท่าไหร่นะครับโอเคจัดไปผมอัพ stat อะไรมาวะผมอัพ stat โอเคซอสโอเคผมลองตีให้ดูนะครับทุกคนอ่าลองตีให้ดูว่าได้ตัวละเท่าไหร่นะสำหรับตัวตรงนี้มานี่มานี่ไอ้เจ้ามันโง่มาอ่ะผมได้นะครับผม ส พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็คูณ แปด ไปก็ผมตก quest ละประมาณ สามหมื่น นะประมาณนี้นะครับ quest ละ สามหมื่น เพราะว่าตีมอนธรรมดาเนี่ยได้ประมาณ สองพัน นะครับเออตีไปนะครับคร่าวๆก็ประมาณ สองพัน เนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคทุกคนดูว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่อ่ะ สองพันห้าร้อย นะครับเห็นไหม สองพันห้าร้อย แล้ว quest เรา แปด ตัวนะครับอ่ะตีไป สองพัน quest แปด ตัว แปดอ่ะ หมื่นหกพัน ใช่ไหมแล้วก็บวก quest นี้ก็ หมื่นห้าพัน ก็เป็นประมาณ สามหมื่น นะครับต่อหนึ่ง quest เนาะแล้วผมนะครับมีคูณสองนะ quest นี้เงินผมจะได้ สามหมื่น บวกกับ หมื่นหกพัน อันนั้นก็จะเป็นประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับต่อ quest oh my goodness โอ้เยอะนะเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับเงิน สิบ เอ็ม เนี่ยมันฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมลองตีอ่า ให้ดู quest หนึ่งนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะฮะจัดไป มาดิครับไอมอนนี้มามาเออมาดิครับแล้วถ้าใครมีผลพระในการฟาร์มผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่แนะนำอีกหนึ่งผลเลยเนาะสำหรับทางด้านของผลพระนะฮะใครมีก็อย่าลืมงัดมาใช้กันด้วยผลดีนะเว้ยไม่ใช้ไม่ได้นะฮะโอเคจัดการมันนะฮะมาดิครับ ไอมอนโง่มาเอ้ยผมนี่ยังใช้ไม่ค่อยช่ำสักเท่าไหร่นะฮะเออต้องไปฝึกใช้ซะและโอเคจัดการไอ้นี่นะครับอีกตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ quest ผมก็จะเพิ่มแล้วอีกตัวเดียวทุกคนสังเกตหลักแสนนะครับอ่าตอนนี้ผมมี สามแสนห้าหมื่น นะไม่นับแปดสิบเจ็ดล้านนะทุกคนดูครับว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะ โอเคขึ้นมาเป็น แปดหมื่นสองพัน นะครับทุกคนอ่าเมื่อกี้มี สามหมื่นห้าหมื่น แปดหมื่นสองพัน นะฮะก็ขึ้นมาประมาณ สามหมื่น กว่าใช่ไหมอ๋อไม่รู้ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคูณเงินให้ผมยังแต่ว่าผมมีคูณเงินเนาะสำหรับรหัสนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าหลักตรงนี้เนี่ยคูณไหมยังแต่เมื่อกี้ก็ถูกแล้วไม่ใช่ประมาณ สามสี่ หมื่นประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคือฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยหลักแสนนี่สอง quest ก็ประมาณแสนหนึ่งแล้วนะครับตีไปสอง quest ประมาณแสนนะนะค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะสำหรับตัวตรงนี้นะแต่แค่ผมไปตีบอสตอนนี้คงไม่ไหวต้องมีคนช่วยนะสำหรับไอ้บอสตัวใหม่นี่มันโหดมาก <laughs> โหดเกินไปดูรับไม่ได้นี่จัดการนะครับมีผลพระก็อย่าลืมงัดออกมาใช้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าผลพระเนี่ยคือแบบว่าสำคัญสำหรับผมมากนะมันเป็นผลที่ดีมากๆเลยเออนี่ขนาดผมแบบว่าเป็นสายโลเกียนะครับแต่ไม่มีผลพระก็แบบว่า ดูกระกรากไปเลยโอเคจัดการนะครับเอออย่าลืมด้วยนะครับทุกคนนะง่ายนิดเดียวนะครับการที่เราเนี่ยจะเงินขึ้น สิบ เอ็ม นะไม่ยากเลยนะครับทุกคนเห็นไหมบอกแล้วไม่ยากนะ ไอ้ แปดสิบเจ็ด เอ็ม นี่ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ใช้เงินซื้ออะไรเลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเงินเยอะแต่ผมว่าจะฟาร์มให้ขึ้น ร้อย เอ็ม แล้วครับน้องๆเพราะว่า ร้อย เอ็ม เนี่ยมันเท่ <laughs> มีเหตุผลเดียวนะขึ้น ร้อย เอ็ม มันเท่นะครับเออเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มให้เงิน ร้อย เอ็ม ละกันถึงจะฟาร์มมาเยอะแล้วไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับก็อย่าลืมเอาวิธีของผมเนี่ยไปปรับใช้กันได้นะฮะจะใช้กันยังไงก็ตามสบายของท่านทุกผู้ชมทุกท่านนะฮะคือไม่ใช่ว่าแบบเรามาตีบอสล่าสุดอย่างเดียวนะเราจะตีบอสแบบว่าก่อนหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับเวลพันสองไปตีบอสของเวลประมาณ หนึ่งพัน พันหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเงินมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วยิ่งมีคูณสองเงินก็ motherfucking เยอะนะฮะเออ ก็นี่แหละครับเทคนิคของผมนะ โอเค คลิปนี้วันนี้ใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วย ใครที่อยากให้ผมเนี่ยช่วยสอนอะไรนะครับ หรือว่าทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเนาะ ใครอยากดูวิดีโอทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์เลย ใครที่รอปีโป้นูบนะครับผมต้นเดือนหน้าเนี่ยไอปีโป้นูบจะกลับมาแล้วนะครับทุกคนก็รอกันหน่อยเนาะ และใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire อะไรต่างๆนะครับก็ ฝากติดตามแฟนเพจ Diw tv ไว้ด้วยเดี๋ยวผมก็จะไปลงคลิปในแฟนเพจด้วยนะฮะใครที่เบื่อแบบเออ Roblox อะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือว่าอะไรก็สามารถไปดูกันได้ที่แฟนเพจ Diw tv ก็จะเริ่มเดือนหน้าเหมือนกันนะครับสำหรับทางแฟนเพจเนาะแต่ว่าคลิปใน YouTube ก็ลงเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็น Roblox ก็แล้วก็ Roblox Roblox <laughs> ก็ยังลงใน YouTube เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมติดตามมันด้วยไปแล้วแจ้งคลิปหน้าในขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม